เมนูแรกนะคะที่จะนำเสนอคือ Wake Up Call นะคะ เมนูตัวนี้ก็เป็นตัวที่ signature ของร้านเหมือนกันนะคะ ทางร้านเราเลือกวัตถุดิบอย่างดีนะคะ ใช้ไส้กรอกเยอรมันบราวเวอร์นะคะ เบคอนของ US นะคะ ส่วนไข่ scramble นะคะ เราใช้ไข่สดผสมกับครีม เพื่อให้มีความนุ่มนะคะ โดยจะทำแบบ melt melt นะคะ คือจะไม่มีความแข็งกระด้างเกินไป เพื่อให้ลูกค้าได้รสสัมผัสของความชุ่มฉ่ำของไข่ scramble ที่ทางร้านได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ
Wake Up Call จานนี้พลาดไม่ได้ 169 บาทเท่านั้น เราจะมาชิม Wake Up Call อร่อยมาก ขนมปังเนื้อหนาๆ นุ่มๆ ย่างมาอย่างดี เจอที่ไหนก็หอม อร่อยจริง Wake Up Call Wake Up สมชื่อครับ ยอดจริง
เมนูที่ 2 นะคะ French Toast Canadian Ham Cheese นะคะ ตัวนี้ความพิเศษของทางร้านเรานะคะ เราใช้แฮมชีส Canadian โดยเป็นเนื้อหมูล้วนนะคะ ไม่ได้มีผสมแป้งเลย ส่วน French Toast เราเลือกสรรโดยการใช้ขนมปังอย่างดี นมเนย และไข่ไก่ที่มีความสดทำให้ซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังมีความ texture ชุ่มฉ่ำนะคะ เมื่อลูกค้าทานแล้วทั้งชีสแฮมที่เราใส่เข้าไปลูกค้าจะมีความอร่อยนะคะ
French Toast Canadian Ham Cheese เป็นเมนูที่ว้าวมาก ราคาเพียง 149 บาท ขวดนี้ที่เห็นคือ Maple Syrup เพิ่มความหอม French Toast Canadian Ham Cheese แฮมชิ้นหนา นุ่ม ใหญ่ แล้วก็ชีสดีมาก เป็นจานอาหารว่าง และจานอาหารหลักที่อร่อยจริง
เมนูต่อไปนะคะคือ Mister Truffle นะคะ เมนู Mister Truffle นี้ทางร้านเราได้เลือกสรรเมนูตัวนี้โดยการใช้เห็ดแชมปิญองและเห็ดชิเมจิ เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย เราจะผัดโดยใช้ไฟแรงเพื่อให้เห็ดได้มีการคายน้ำให้มีกลิ่นหอมของกระทะเข้ามาผสมกับกลิ่นเนย และซอสเห็ดทรัฟเฟิลปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ เมนูนี้แนะนำอยากให้ลูกค้าได้ทานเลยค่ะ
Mister Truffle จานนี้นุ่มนวลมาก ไม่อยากให้พลาดอีกเหมือนกัน ราคา 129 บาท ร้อนไข่ข้นนุ่มเผ็ดหอมทัฟเฟิลมากหอมจริงเมนูนี้อร่อย
เมนูต่อไปที่จะแนะนำนะคะ คือเทอริยากิ BBQ Chicken นะคะ เมนูตัวนี้เราเลือกสรรโดยใช้อกไก่นะคะ และซอสเทอริยากิสูตรของทางร้านนะคะ ผัดจนให้มีกลิ่นหอมของซอส ผสมกับเนื้อไก่นะคะ แล้ววาง on top ด้วยไข่ดาว ลูกค้าบางท่านนิยมเพิ่มเฟรนช์ฟรายเข้ามาด้วย เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ ทานคู่ขนมปังกรอบๆหอมๆนะคะ ก็จะเข้ากันได้ดีเลยค่ะ
จานนี้ผม add เฟรนช์ฟรายเพิ่มเข้ามาเฉพาะตัวเทริยากิ BBQ Chicken 139 เฟรนช์ฟรายเพิ่มอีก 20 บาท จะอร่อยไปไหนหน้าตาดีรสชาติดีเลิศอร่อยจริง BBQ Chicken นี่เข้มข้นมาก
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ต smoothie bowl นะคะ ตัวโยเกิร์ตเราใช้ผสมกับตัว Mixed Berry Compote ของเรานี้เราเคี่ยวเองนะคะ On top ด้วยจะมีแกนโดล่าค่ะ แกนโดล่าจะเป็นตัวข้าวโอ๊ตที่เราหมักอยู่ในน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เอาไปอบให้เป็นกรอบ ทานกับผลไม้ มีสตรอเบอรี่ตัดรสเปรี้ยวแล้วกล้วย แล้วก็มีบลูเบอรี่และแก้วมังกรค่ะ
โยเกิร์ต smoothie bowl ชามนี้ 169 บาท น่าทานสุดๆ เป็นโยเกิร์ต smoothie bowl ที่ว้าวมาก กินแล้วพร้อมๆกันหลายๆอย่างในคำเดียว ดีเลิศหอมละมุนเย็นฉ่ำ
จานนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแพนเค้กนะคะ ตัวเนื้อแพนเค้กของเราจะเป็นเนื้อแบบนุ่มนะคะ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตซอสก็จะเป็นซอสที่เราเป็น homemade ทำขึ้นเอง แล้วใช้ช็อกโกแลต 2 ชนิดในการผสม คือจะเป็น milk chocolate และ dark chocolate เพื่อให้ไม่หวานจัดเกินไป แล้วมีความเข้มข้นของตัว dark chocolate มาช่วยนะคะ on top ด้วยตัวช็อกโกแลต chunk ค่ะ จะเป็นใช้ตัวช็อกโกแลต 57% โรยอยู่ข้างบนเพื่อให้ได้มี texture มากขึ้นค่ะ
ช็อกโกแลตแพนเค้กราคาเพียง 139 บาทเท่านั้น
และของหวานตัวถัดมานะคะ จะเป็น burnt butter toast ค่ะ จะเป็นตัวขนมปังที่เอาไป hand grill บนตัวน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อให้เป็น caramelize บนตัวขนมปังให้เคลือบเป็นผิว texture กรอบๆค่ะ จะมาเสิร์ฟพร้อมกับตัวไอติมนะคะ ไอศครีมนี่เราสามารถเลือกได้นะคะ แต่ในจานนี้เราจะเสิร์ฟมาคู่กับ Very Berry Strawberry นะคะ ราด on top ด้วยตัว Mixed Berry Compote เพื่อตัดรสเปรี้ยว แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวผลไม้สดเป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ และราดทับด้วยวานิลาคุกกี้ crumble นะคะ เพื่อทานรวมกันเราก็จะได้หลาย texture ในองค์ประกอบเดียวกันค่ะ
เวอรี่เบอรี่สตรอเบอรี่ราคา 169 บาท เป็น toast ที่ทานคู่ไอศครีมนะครับ ไอศครีมที่เห็นนี้คือเวอรี่เบอรี่ สดชื่นมาก สดชื่นจริง อร่อยมาก Burnt butter toast ร้อนๆทานคู่กับไอศครีมเย็นๆ มันเข้ากันมากเลยครับ แล้วมีความละมุน รสสัมผัสดีทุกเมนู อากาศร้อนๆ มาเจอแอร์เย็นเจี๊ยบ มาเจอไอศครีมเย็นๆ อย่าบอกใคร นี่คือความสุขที่สุด ช็อกโกแลตแพนเค้ก ร้อนๆ แพนเค้กก็ดีมาก นุ่ม ร้อน หอม หอมเนย หอม butter แล้วก็หอมช็อกโกแลต ทานในอุณหภูมิที่ร้อน ห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำ อร่อย มาทานด้วยกัน อร่อยจริง วันนี้ขอพาเพื่อนๆทุกท่านมาชมและชิมเมนูที่หลากหลายของ White Dragon เป็นร้านในดวงใจอีกหนึ่งร้านบนถนนเยาวราชที่สร้างความว้าว สร้างความแตกต่าง สร้างความใหม่ที่สำคัญ สร้างความอร่อย เราได้ชิมกันไปหลายเมนู นอกจากอาหารจานหลักอาหารเช้าที่เสิร์ฟแบบ all day breakfast แล้ว ที่นี่ยังมีเครื่องดื่ม ชากาแฟแทบจะทุกอย่าง รวมถึงน้ำผลไม้อีกมากมาย
สำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟใส่นมก็ตัวนี้จะเป็น hazelnut latte ครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนทางเลือกสำหรับกาแฟใส่นมครับ จะมีกลิ่นถั่ว ส่วน ตัวลิ้นจี่อเมริกาโน่โทนิกครับ ก็จะเป็นทางเลือกของคนไม่ดื่มกาแฟไม่ทานนมนะครับ ก็จะมีความซ่าของตัวโซดาผสมกับตัวลิ้นจี่ครับ จะมีความหวานแล้วก็ใส่เอสเปรสโซ่ช็อตลงไปครับลิ้นจี่โซดาก็คิดเองครับ บิดมาจากตัวอเมริกาโน่ orange นะครับ ก็คือบางปกติเขาจะใส่น้ำส้มในเอสเปรสโซ่ช็อตเราก็มาลองใส่เป็นลิ้นจี่ดูครับคาราเมล affogato ครับ ก็จะปกติจะเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลานะครับ แล้วก็เพิ่มคาราเมลลงไปครับ ทางร้านเราก็จะมีใส่ตัว crumble วานิลาคุกกี้เข้าไปครับ เพื่อจะได้ texture ของการเคี้ยวที่แบบกรุบกรอบ พร้อมกับใส่เอสเปรสโซ่ช็อตลงไปในไอศครีมนะครับ
แก้วนี้คือลิ้นจี่อเมริกาโน่โซดา ราคา 85 บาท เฮ้ยยอดเยี่ยมเลยสดชื่นมากเลยมีความเป็นอเมริกาโน่มีความเป็นลิ้นจี่มีความหอมของลิ้นจี่ความหวานแล้วก็มีความซ่าของโซดาเป็นเครื่องดื่มที่แก้วเดียวครบทุกรสคือดีอ่ะดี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 5 ดาวเต็ม10ไม่หัก เมนูนี้ว้าวมากครับคาราเมล affogato ที่เห็นนี้คือเอสเปรสโซ่ช็อต ทานพร้อมกับไอศครีมวานิลาซึ่งเข้ากันที่สุดราคาแค่85 บาท ทานพร้อมๆกันอย่างนี้ เอสเปรสโซ่ช็อต เข้มข้นมากกาแฟที่นี่ชงได้ดีมาก กลิ่นกาแฟนี่หอมฟุ้งอยู่ในกระพุ้งแก้มจะลุงหอมขึ้นไปถึงสมองส่วนลึกด้านบนสุดใครที่เป็นคอกาแฟอยากจะได้ชิมความอะไรแปลกๆใหม่ๆต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยครับ เอสเปรสโซ่ช็อตดีเด่นมากเมนูนี้ต้องจดต้องมาซ้ำ อร่อยมาก ร้านไวท์ดราก้อนเปิดวัน อังคารถึงอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านไวท์ดราก้อนชุมชนเลื่อนฤทธิ์เยาวราชมาตามมาครับ